ห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม จะมีชิ้นไหนบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ ห้า กับสกุชชี่ที่เรา paint เอง ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกๆที่เราเริ่ม paint เองเลยนะ ด้วยระยะเวลานะคะสกุชชี่ก็เริ่มมีสีแตกบ้าง แต่ตรงสีที่ paint ไว้ก็ยังสวยเหมือนเดิม อันดับที่ สี่ จะเป็นชิ้นนี้เลย น้องเป็นสกุชชี่เค้กครีมสด เป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วย กลิ่นหอมวานิลาเนื้อนุ่ม slow มาก เราจำไม่ได้นะคะว่าอันนี้เป็นของแบรนด์อะไร แต่โดยรวมดีไซน์น้องเขาสวยมาก น้องเขามีทั้งหมด สอง สีนะ แต่สีนี้เป็นสีที่เราชอบที่สุดเลย อันดับที่ สาม กับสกุชชี่โอริโอสตรอเบอรี่บอกเลยนะว่าไม่เคยเจอสกุชชี่อะไรที่เนื้อนุ่มได้ขนาดนี้ ข้างบนก็จะเป็นมูสเนื้อเหนียวแบบนี้เลย กลิ่นก็คือหอมสตรอเบอรี่แบบสุดๆ เนื้อนุ่มละมุน บีบแล้วเหนียวมือแบบสะใจ ควรค่าแล้วกับการอยู่อันดับ สาม อันดับที่ สอง กับสกุชชี่ครัวซองครีมคัสตาร์ดความสมจริงให้เต็มสิบส่วนเนื้อก็คือนุ่ม slow เหนียวหนึบความเร็วในการคืนตัวเรารู้สึกว่ามันพอดีมาก บีบได้ฟินๆระหว่างวัน มาถึงอันดับที่หนึ่งดีไซน์น้องคนนี้คือกินขาดมาก มีแต่ความน่ารัก ชิ้นนี้คือเราชอบตั้งแต่เขาปล่อยภาพโปรโมทออกมา ส่วนตัวเนื้อก็ slow กำลังดี ติดอย่างเดียวคือสีเคลือบไปหน่อย แต่สำหรับเราชิ้นนี้คือให้อันดับหนึ่งทางด้านดีไซน์แล้วก็ความ slow ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในปีนี้เลย ประมาณนี้ ใครชอบชิ้นไหนมากที่สุดในปีนี้